ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษานะครับ สำหรับเดือนนี้นะครับก็ เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ ซึ่งดังที่กล่าวไปแล้วนะครับก็จะมีวันสำคัญทางศาสนานะครับคือวันมาฆบูชา นะครับไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังมีวันอีกวันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นวันสำคัญนะครับเหมือนกันนะครับก็คือวันทหารผ่านศึกนะครับแต่วันนี้ผมจะได้มานำเรียนมาเล่าให้นักศึกษาได้ฟังว่า ความสำคัญของวันทหารผ่านศึกเป็นยังไงนะฮะ จากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับเมื่อเกิดศึกสงครามนะครับชายไทยนะครับต้องสู่ถูกส่งออกไปทำการรบนะครับ เมื่อสิ้นสุดสงครามนะครับก็จะกลับมาสู่ภูมิลำเนาของตนเองเช่นเดิมนะครับ แต่นะครับเมื่อเหตุการณ์นะครับสงครามโลกครั้งที่สองนะครับทหารไทยนะครับที่ไปปฏิบัติหน้าที่นะครับก็ถูกปล่อยปลดประจำการอย่างกระทันหันนะครับทำให้เกิดปัญหาความเดือดร้อนในการ ด้านค่าครองชีพนะครับในด้านต่างๆนะครับโดยเฉพาะครอบครัวของผู้สูญเสียนะครับ บางคนก็ พิการนะครับทุพพลภาพนะครับดังนั้นนะครับเพื่อช่วยเหลือทหารผ่านศึกนะครับเหล่านี้นะครับ รัฐบาลไทยสมัยนั้นนะครับจึงได้ ประกาศนะครับให้วันที่สามกุมภาพันธ์สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับซึ่งก็ถือเป็นวัน ทหารผ่านศึกนะครับต่อมาจนถึงปัจจุบันนะครับ วันที่สามกุมภาพันธ์นะครับไม่ได้เป็นเพียงแค่วันสำคัญดังที่กล่าวมาแล้วเท่านั้นนะฮะความสำคัญของวันทหารผ่านศึกนะครับยังมีมาเกี่ยวโยงกับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ซึ่งอนุสาวรีย์ ดังกล่าวนะครับ ก็คือเป็นสถานที่ที่ต้องมีการวางพวงมาลาของบุคคลสำคัญของประเทศนะครับเพื่อมาคาร คารวะดวงวิญญาณของทหารหารเหล่าวีรชนคนกล้าทั้งหลายนะครับที่มีชื่อจารึกอยู่บนอนุสาวรีย์นะครับ เป็นการเทิดเกียรติ <coughs> แก่คนเหล่านั้นนะครับที่ได้เสียสละ ชีพเพื่อชาตินะครับปกป้องอธิปไตยของ ชาติไทย ทั้งในเหตุการณ์พิพาทระหว่างไทยและฝรั่งเศสการเรียกร้องดินแดนทางขวาของแม่น้ำโขงคืนนะครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถูกสร้างขึ้นเพื่อจารึกนามของทหารหาร นะครับ ระหว่างสงครามมหาเอเชียบุรพาสงครามโลกครั้งที่สองสงครามเกาหลีเป็นอนุสาวรีย์กลางเพื่อเทิดทูนวีรชนผู้สละชีพเพื่อชาติทั้งปวงนะครับและเพื่อเตือนใจชาวไทยนะครับให้ระลึกว่าชาติไทยนั้นดำรงเอกราชและรักษาความมั่นคงของชาติอยู่ได้ด้วยบรรดาวีรชนนักรบไทย ผู้ซึ่งได้เสียสละชีพเพื่อชาติตลอดมานะครับก็อยากจะให้นักศึกษานะครับได้ รำลึกถึงนะครับทหารกล้าของไทยนะครับ ว่ากว่าจะเป็นประเทศไทยในปัจจุบันนี้ต้องเสียสละ ชีพเสียสละครอบครัวเสียสละอื่นๆอีกมากมายนะครับให้ระลึกนึกถึงบุญคุณของเหล่าทหารหาญทั้งหลายไว้ณโอกาสนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปการนำเสนอ นะครับการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ